นี่ด้วยโอเค โอเค ขอโทษครับลืมเปิดไมค์ อันนี้มันก็ดูนี่ เฮ้ยอันนี้มันจะสวยเลยอ่ะเออเอานี้ดีกว่า ปึ๊บ มาลายค่าเวลา สวัสดีจ้าน้องชี่มาแล้วก็ฝากกดไลค์ให้พี่ตุ๊กด้วยนะ มาไลค์ค่าเวลาน่ะ ครึ่งชั่วโมงก็ไปแล้ว มาไลค์ค่าเวลาน่ะอุ้ยค่าเวลาจะโดนจับไหมอ่ะ สวัสดีค่ะคุณบับเบิ้ล ได้ยินเสียงพี่ตุ๊กพูดไหมอ่ะฝาก พี่ตุ๊กเปิดไมค์แล้วยังวะ น่าจะเปิดละนะ เปิดไมค์หรือยังเนี่ย น่าจะเปิดแล้วดิ เปิดยังเปิดแล้ว โอเคเปิดแล้ว ไม่ได้ลงเหรอ ไม่ให้ลง อ๋อ อ๋อ ไม่ให้ลง โอเค ต้องลงสิชิชี่หิวข้าว ไม่ลงได้ไง หิวข้าว ไม่สวย โอเค ขอบคุณครับ น้องเจมส์อุ้ยอันนี้สวยมาก ขอบคุณครับ มันก็ต้องใส่ตรงนี้เนี่ยไว้ก่อน ชื่อ ขออภัยในความที่ BBB กับ เอ้ย BBB แหละที่พัง <laughs> แต่ก็คือทำไมอยากใช้ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะ นั่งหาของไปในเบสเกม เออ กินได้ไงล่ะชี่ เดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะนะ กินเราจะไม่สบายนะ อันนี้มันต้องเข้าไปอีกเดี๋ยว อยากได้ขวดที่มันไป ไม่ใช่บ้านคุณเขียนค่ะ คุณบับเบิลบ้านของคุณแพรว บ้านของคุณเขียนพี่ตุ๊กส่งไปแล้ว ของคุณแพรวก็ชิงแพ็ค ฟลอเรนซ์ ฟลอเรนซ์ มันทำอะไรฉันเนี่ย เหมือนเราใส่ไอ้นี่ได้อะ Dead Flower อะ วันนั้นลองทำอะสวยดี ไม่ใช่ ไม่เอา Dead Flower เอาดอกไอ้นี่ดีกว่า ชื่อดอกอะไรนะ ก็หาทำไปเรื่อยเนาะ นี่อ่ะไม่ใช่ ดอกอันอย่างว่า ดอกอันอย่างว่า เอ๊ะหรือดอกนั้นมันต้องอยู่ในอีกแพ็คหนึ่งแน่เลยอะ Dead Flower ก็ได้ หรือใส่กล้วยไม้ดี อ๋อ นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว Bird Paradise สักพิษ นี่อยากจะทำให้ดูนะ อยากทำให้ดู ขยัน DIY เนาะ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำเพื่อ จะทำให้ดู โอ้ยกดผิดอีกแล้ว Rotation ปึ๊บ ให้เขาขึ้นมา 90 อ๋อแล้วก็หมุน rotation โอ้ยหาไม่เจอไหนเราบอก อ๋อ โอเค แล้วก็หมุนมา 45 45 โอเค เจมส์คุง อันนั้นเขา อันนั้นตอนนั้นคือเสียงแหบไง ตอนนั้นคือแบบ เสียงแตกหนุ่ม อันนี้คือเสียงแตกสาว ตอนนั้นเสียงแตกหนุ่มอันนี้เสียงแตกสาว ขอโทษนะครับ อ่านช้า เพราะว่า เล็งสมาธิอยู่ โอ้ยฉันก็หาทำอะไรของฉันเนี่ย ต้องเช็คอันนี้ก่อน rotation เอ๊ะมัน เส้นมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อโอเค หมุนมาทาง -20 โอเค เริ่มงง ใน speed build ก็จะเสียงแบบว่าหล่อๆนิดนึง อุ้ยชม แอบชม เสียงหล่อๆนิดนึง เสียงหล่อนิดนึง แล้วทำไมฉันไม่เปลี่ยนให้มันหมดล่ะ เออ -25 โอเค ใช่กังเคยดูนี่ไหมโอ้ชี่เด็กอะชี่เกิดไม่ทันหรอกอะไรนะ กลางวันครับกลางคืนค่ะ <laughs> โคตรแก่เลย หนังโคตรแก่เลยหนังหรือละครอะไรสักอย่างอะที่เขาบอกว่า กลางวันครับกลางคืนค่ะ โหแก่โคตรฉัน ทำอะไรฉัน ก็หาทำแก่มากเลยอะทำไม อืม บ่งบอกอายุ เฮ้ยเธอกี่โมงแล้ววะ อีก20 นาที โอเค90แล้วก็ rotation 45 โอเค ทำไปเรื่อย อันเนี้ยมันต้องเล็กกว่านี้หน่อยนึง เอ่สองเหรอ ไม่ใช่1.8 1.7โรแมนติกสุดๆปี้ จึ๊บ จึ๊บ อ๋ออันนี้มันอ๋ออันนี้มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมมันก็อย่างนี้ โรเทต อันไหนแล้ว อ่าหมุนไป สี่25 มอสัว เพจไปสัก 80ไว้ ตลอดเลย หิวข้าวแล้วอ่ะ โอ้ยไง โรแมนติก อ่า มาไลฟ์ก็คือพูดไม่เก่งเนาะ ที่ตอนแม่ไลฟ์เนี่ยพูดเก่งจัง ถ้าอันนี้มัน เทียนมันจะไอ้นี่แน่เลยว่าละ เทียนมันไม่เล็กตาม เป็นไร สวัสดีค่ะคุณนกสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ เออไอเทียนอันเนี้ยมันไม่สวยอ่ะอันไหนสวยอ่ะ อยากได้อันนี้แต่มันย่อแล้วเทียนมันไม่ตามอ่ะ บะหรี่บะใจไหม บะหรี่บะใจ ทำไมต้องคำว่าบะหรี่บะใจด้วยวะ อ๋อ ฟึบ เหมือนไม่กลางอันนี้ เออ อุ้ยสวัสดีคนดูทั้ง6ท่านนะคะ ใครผ่านเข้ามาก็ <laughs> ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ตุ๊กด้วยนะคะ ว้าวโรแมนติก โรแมนติกหรือเปล่าคิดไปเอง โรแมนติกอะแก เออโรแมนติกว่ะอย่างกับอยู่ ยำวุ้นเส้นกับงบผักหวานงบผักหวานคืออะไรอะคะ งบผักหวานคืออันอย่างก็ นะเราใส่ อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โหมันดู โอ้โหมันกดไม่ได้นี่หว่า ความทรมานของการ ที่ BBB พังก็คือ <laughs> กดไม่ได้จ้ากดมั่วจ้า กดไม่ได้จ้า เอาสิ เอาสิเอาสิ งบเท่ากับเงินอ๋อ งบผักหวานอ๋อขอบคุณชีชี่จ้ะ ไม่เข้าใจ ตรงนี้ใส่อะไรดี เปลี่ยนตรงนี้แล้วอะ ตรงนี้ควรจะเรียงไม้ดีไหมนะ เดี๋ยวว่าจะทำน้ำพุตรงนี้ให้ วันแล้วก็ทำเลยแล้วกัน อ้าวชี้หมดชี้อธิบายคือผิดนะ <laughs> ชี้ เหมือนทำห่อหมกแต่ไม่มีใบยอรองอ๋อไม่ต้องมีกะทิผสมออกมาไม่เหลวมาก ใช้วิธีห่อใบตองแล้วเอาไปปิ้งค่ะอ๋อ เป็นชื่ออาหารของ จังหวัด อะไรนะคุณที่คุณนกอยู่อะประจวบอะคะหรือเพชรบุรีนะคะ ประจวบมั่วมั่ว <laughs> คุณนกบอกใครอยู่ประจวบ ใครอยู่ประจวบฉันไม่ได้อยู่ประจวบ ใครอยู่ประจวบจ้า ชี้แกมั่ว ทำให้ฉันดูแย่นะชื่อ อ๋อคนเพชรบุรี ไม่เคยได้ยินเลยค่ะคุณนก คุณไม่ใส่ตรงนี้ไม่ได้อะ ชี้แกทำฉันดูแย่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ชี่ชื่อ จะดูแบบ ปลาลอยไหมอะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ไอ้นั่นแทน เอถ้าน้องพ่นหลายตัวมันก็จะตลกเนาะ เดี๋ยวนะไม่งั้นมันก็ตัวใหญ่ไปเลย เออ เอาใหม่ ฉันทำตัวเองเหรอชี่ อีชี่เธออธิบายคำว่างบผักหวานคืออะไร ฉันไม่เข้าใจผิดฮะ มันดูน้องลอยอยู่เนาะ เราก็ใส่นี้แทนไงทุกคน เราก็ต้องมา DIY อีกละ DIY อีกละ อีชี่ ต่อไปฉันจะไม่เชื่อเธอ แล้วก็มีการแบบว่าเชื่อมโยงด้วยนะงบเท่ากับเงินเงินเท่ากับเงินซื้อผักหวานเลิศ แกมันเลิศ ชีซี่เธอมันเลิศมากเลย เชื่อมโยงได้เก่งที่สุด เอาเหรอมันไม่ดูมันดูไม่น่าเชื่อเหรอ เออเนาะน่าเลย ก็ว่าอยู่คุณนกคงไม่ใช่แบบ พูดให้มันแบบยากอะ เอาทำไมไม่ขึ้นว่าใส่ยังวะเนี่ย อ้าวติดไหมเนี่ย เอาน้องน้องอันนี้ไม่ได้หรอ น้องขยายบ่ได้หรอทำไมอะ เอากดในน้ำไม่ได้เออเจริญละ โอ้โหมีการทำในน้ำก็ไม่ได้ว่ะ ในน้ำก็ไม่ได้หรอเอา ได้ยัง โอเค อยากให้มันมิดตรงนั้นอะ อุ้ย คุณนกไม่น่าจะไม่ได้ตั้ง <laughs> น่าจะไม่ได้ตั้งค่ะ บอกตรงๆว่า ไม่รู้ตั้งไม่เป็น <laughs> ก็เลยไม่ได้ตั้ง เลยไม่ได้ตั้งค่ะอย่าบอกนะว่าคุณนกทิปมา ขอโทษถ้าทิปมาแล้วมันไม่ขึ้นเขาขอโทษเขาทำไม่เป็นอะ ไม่เป็น อันนี้มันแปลกๆนะเอาขึ้นโพน้ำนิดหน่อยไหม ก็จำไม่เป็น เดี๋ยวไว้ไปถามพวกคุณท้าแทน <laughs> พอไม่ค่อยได้ไลฟ์ก็ตั้งมันไปอย่างนั้นนะคะคุณ <laughs> ไม่คิดว่าจะมีคนให้หวายกดผิด เอาแล้วฉันต้องทำอะไรให้มันออกนะ ลืมแล้วว่า ออกมาฉันจะกด Caps Lock เพื่อ นะมันต้องกด ปึ๊บอันนี้ใช่ป่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะที่เข้าใจ มันไม่ค่อยได้ไลฟ์อะแล้วแบบ ก็ไม่คิดว่าใครจะแบบมาทิปหรอกก็ใส่ไปอย่างนั้นแหละ เอาใหญ่ไป เหมือนพอมันมีแล้วก็ใส่ไปงั้นแหละ มาบอก ถ้าเกิดมีคน ถ้าคุณนกทิปมาก็ขอบคุณมากค่ะ โอ้ยมันไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่งั้นต้องเอาน้องปลาลงไปเอาน้องปลาลงไปดีกว่า <laughs> เฮชี่ แล้วจะทำแล้วชี่อยากเข้าโครงการน้องช่วยพี่ไหมล่ะ ฮะชี่ ชี่อยากเข้าโครงการดูไหมชี่ แบบช่วยเหลือคนชราอะไรอย่างเงี้ยชี่ กัดตัวเองทำไม ตลกอ่ะมันเหมือนหัวน้องมันโผล่มาตลกอ่ะอะไรของฉันเนี่ยแต่มันก็ได้อยู่นะ ได้ปะวะ ได้อยู่แหละ นะ ไม่จุดเนี้ยน้องก็ต้องช่วยพี่บ้างชี่ แล้วมันทีเนี้ยมันจะตึกยังไงอะเดี๋ยวนะ ฉันทำอะไร อุ้ย มันไม่มาอ๋อไม่มาก็ไม่มาเว้ย <laughs> คุณนกเราต้องยอมรับนะ เราต้องยอมรับในสังขารของเรา โอเค ขอเซตแล้วหนึ่งที เราต้องยอมรับสวัสดีคนดูทั้ง5ท่านนะคะ เดี๋ยวจะไปแล้ว5 นาที <laughs> ฉันมาเพื่ออะไรวะเนี่ย มาเก็บชั่วโมง เก็บชั่วโมงบิน เก็บชั่วโมงบิน เดี๋ยวกลางคืนคอยไปทำให้ดูใน Discord คุณทะละกันนะคะ หรือเปล่า เอ้ย หาไม่อ้าวไอ้พุ่มนั้นอยู่ไหนนะ ใช่เลยเอานี้วันนี้ทำแกงฟักทองแล้วก็ ปีกไก่ย่างโอ้โห ไข่ดาวด้วยเหรอ แกงฟักทองปีกไก่ย่างแล้วก็ไข่ดาวเออไม่อ้วนให้มันรู้ไป ไม่อ้วนให้มันรู้ไปนะทุกคน ไม่ต้องควรใส่แท่นไหม ไม่ใส่อ่ะเกลียด เออไม่อ้วนให้มันรู้ไป แล้วคือ แกงฟักทองก็คือได้พริกแกงมาจากแม่ไม่ได้ซื้อตลาดคืออร่อยมาก อร่อยมากๆเลยตอนนี้คือแบบ หิวแล้วเนี่ยท้องร้องมาก อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะคะทุกคน กินแล้วเหรอ โอเค เอาละต้องไปละมาเพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> มาเพื่ออะไรอ่ะ ฉันก็นั่งหาของชำ หาไม่เจอเออดีจริงๆ ไอ้พุ่มนั้นมันอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวขอใส่ ต้นไม้แป๊บนึง ใส่ต้นไม้แฟบนึง โอ้โหขุนมันก็ มันจะเรียกว่าขุนก็ไม่ใช่อะคุณนกมันลำบากเราเดี๋ยวเราต้องไปวิ่งเงี้ยพอวิ่งปุ๊บ โอ้โหอ้าวไม่ใช่ดอกนี้ แล้วมันก็เหนื่อยไงเหมือนกับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ ว่าทำไมมันไม่ใช่พรุ่งนี้อะลองดูก่อนก็ได้ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้วิ่งแล้วไปวิ่งวันจันทร์ แล้วเดี๋ยววันจันทร์ก็อ๋อหอ วิ่งไม่ไหว ควรจะใส่ดีไหมเนี่ย เอ๊ะพุ่มอีกอันนึงมันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ เอออันนี้ป่ะ น่าจะใช่ อ๋อเนาะ เริ่มรกแล้วนะเริ่มรกแล้วนะ อ้าวทำไมนี่ ไม่ได้อ่ะ เออ อืม บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูขอบคุณมากมากเลยค่ะ เอ้ย มันไม่สวยอ่ะ แล้วฉันบุยบุยแล้วฉันก็ยังไม่ลงเออ โอเคทุกคนไปแล้วนะคะ หิวข้าวมากๆเลย แล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า <laughs> บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ